คุณกำลังฟังKAIIDEA Podcast สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง เคยอยากที่จะพัฒนาตนเองกันใช่ไหมคะ บางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น เราอยากที่จะพัฒนาตนเอง ขายเดียเชื่อว่าหลายๆคนก็มีความคิดที่อยากจะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม ให้ดีขึ้นในทุกๆวัน ในทุกๆเดือน ในทุกๆปี แต่บางครั้งเราก็หาวิธีที่จะมาพัฒนาหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะ วันนี้ขายไอเดียได้ไปเห็นวิธีการพัฒนาตนเอง เปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่จากอินเทอร์เน็ตค่ะ ซึ่งเขาแนะนำทั้งหมด 14 วิธีที่เราสามารถนำไปปฏิบัติเพื่อที่จะพัฒนาและเปลี่ยนแปลงบุคลิกของตัวเอง เพื่อให้เป็นคนใหม่หรือว่าเพื่อให้ดีขึ้นกว่าเดิมกว่าที่เราเป็นในเมื่อวานหรือว่าเดือนที่แล้ว เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง วิธีที่1 วิธีนี้เป็นวิธีที่คลาสสิกมากๆค่ะ ใครก็แนะนำก็คือ 1 ตื่นให้เช้าขึ้น การตื่นเช้านี้มีข้อดีหลายๆอย่างนะคะ มันทำให้เราสดชื่น มันทำให้เรากระปี้กระเป๋า แล้วก็ทำให้ในวันนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่าเดิม อย่างเช่นถ้าวันหยุดคุณตื่นเช้าขึ้นมากว่าเดิมนิดหน่อยจากที่วันหยุดเราเคยตื่นสัก 10 โมง 11 โมง เราอาจจะตื่นสัก 7 โมง 8 โมง รับรองว่าเราจะมีอะไรให้ทำที่มีประโยชน์กับตัวเราเองอีกเยอะเลยค่ะ วิธีที่1นะคะ ตื่นให้เช้าขึ้น วิธีที่2 ทำลิสต์ที่ต้องทำในแต่ละวัน ซึ่งข้อ2เนี่ยขายเดียทำบ่อยมากค่ะ เพราะว่าขายเดียเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะ บางครั้งเราก็จำไม่ได้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ข้อดีของการทำลิสต์ที่ต้องทำในแต่ละวันด้วยนะคะ มันทำให้เราไม่ลืมว่าในแต่ละวันนั้นเราต้องการที่จะทำอะไร สำหรับใครที่ยังไม่เคยทำลิสต์หรือว่าเขียนอะไรที่เราต้องทำในแต่ละวัน ลองทำดูนะคะ รับรองว่าสิ่งที่คุณอยากจะทำ มันจะทำสำเร็จตามที่คุณต้องการแน่นอนค่ะ วิธีที่3 พัฒนาทักษะที่ถนัดให้ดีขึ้น ไม่ว่าเราจะมีทักษะในด้านใด เราจะต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลาค่ะการพัฒนามัน มันเป็นสิ่งที่ดี เราต้องทำตัวเหมือนเป็นฟองน้ำเพื่อดูดซับเอาความรู้ ยิ่งเรามีทักษะยิ่งเราเรียนรู้เพิ่มเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งประสบความสำเร็จได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ วิธีที่ 4 ลองสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำ วิธีนี้ ขายเดียเองก็ยังคิดอยู่นะคะว่าขายเดียก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยลองทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่า กลัวทำไม่ได้ กลัวนู่น กลัวนี่ กลัวนั่น เวลาที่เราไม่เคยลองทำอะไรใหม่ๆ มันจะเกิดความกลัวใช่ไหมคะ อย่างขายเดียเองก็ยังคิดอยู่ว่าอยากที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ แต่ก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันค่ะว่าจะทำอะไร วิธีที่ 5 ค่ะ อ่านหนังสือให้มากขึ้น ถ้าว่าใครที่ไม่เคยอ่านหนังสือนะคะ มันอาจจะยากนิดนึงสำหรับบางคนอาจจะชอบฟัง เปลี่ยนเป็นฟังก็ได้ค่ะ วิธีที่ 6 เรียนรู้ภาษาใหม่ อันนี้ขายเดียก็เรียนเหมือนกันค่ะ เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน การที่เราเรียนรู้ภาษาที่2 ภาษาที่3 เพิ่ม มันก็เป็นเหมือนการเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เจอเพื่อนใหม่ ได้รับประสบการณ์อะไรใหม่ๆ รับรองว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่แน่นอนค่ะ วิธีที่ 7 ฝึกพูดในที่สาธารณะ วิธีนี้ก็ถ้าหากว่าเราพูดในที่สาธารณะ ถ้าเราพูดกับเพื่อน พูดกับญาติ หรือว่าพูดกับใครที่เรารู้จักมันก็ไม่ยากใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากว่าเราจะต้องไปพูดบนเวทีในที่ที่เราไม่มีใครรู้จักเลย มันอาจจะตื่นเต้นแล้วก็ยากนิดนึง แต่ไข่เดียคิดว่าถ้าเราลองมันก็น่าจะได้ค่ะ วิธีที่ 8 ค่ะ หาแรงบันดาลใจใหม่ๆหาแรงบันดาลใจเพื่อให้เรามีพลัง เพื่อให้เรามีไอดอล บางครั้งมันก็เป็นเหมือนกับกำหนดทิศทางว่าเราอยากเป็นใคร เราอยากทำอะไร บางครั้งมันไม่มีแรงบันดาลใจใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปหาไอดอล แล้วเราก็พยายามที่จะทำให้เหมือนไอดอลของเรา หรือว่าพยายามเลียนแบบ จริงๆแล้วการที่เรามีไอดอลหรือว่ามีต้นแบบที่เราอยากเป็นนะคะ มันจะสามารถทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรเพื่อให้เป็นแบบเขา วิธีนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีค่ะในการพัฒนาตนเอง คือการหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ วิธีที่ 9 ฝึกการจดบันทึก วิธีนี้ซึ่ง episode ที่แล้วค่ะเดียก็พูดถึงเรื่องข้อดีของพลังของการเขียนใช่ไหมคะ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังลองไปฟัง episode ที่แล้วค่ะ เกี่ยวกับการจดบันทึกการเขียน การฝึกการจดบันทึกเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะได้การพัฒนาตนเองที่คุณเห็นผลอย่างชัดเจนแน่นอนค่ะ วิธีนี้ขายเดียลองกับตัวเองแล้ว วิธีที่ 10 เริ่มต้นออกกำลังกายถ้าหากว่าคุณไม่เคยออกกำลังกายตอนนี้คุณอาจจะยังมีแรงมีเรี่ยวแรงกระปี้กระเป๋ายัง สดชื่นสดใส แต่ว่าถ้าเราอายุมากขึ้นค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เราจำเป็นยังไงก็ต้องออก ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและว่าไม่เป็นภาระลูกหลานคือเราจะต้องออกกำลังกายค่ะ แน่นอนว่าตอนที่เราออกกำลังกายเนี่ยค่ะมันเหนื่อย มันรู้สึกไม่ดี แต่ความรู้สึกดีๆมันจะมาหลังจากการออกกำลังกายแล้วค่ะ วิธีที่ 11 เลิกนิสัยไม่ดีและปลูกฝังนิสัยใหม่ อะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำตัวไม่ดีไม่น่ารักขี้เกียจไม่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทะเลาะเอะอะ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังไม่รู้ว่านิสัยไม่ดีของตัวเองคืออะไร สามารถถามคนข้างๆได้นะคะ ถามคนรอบข้างได้ ไม่ต้องอายค่ะ ถามเขาไปตรงๆ แล้วก็เวลาที่เขาตอบก็ไม่ต้องโกรธด้วยนะคะ คือบางครั้งตัวเราเองเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเรามีนิสัยไม่ดีอะไร ฉันว่าฉันดีนะ มีอะไรที่ฉันนิสัยไม่ดีแล้วฉันจะต้องปลูกฝังนิสัยใหม่ ฉันว่าฉันก็โอเคนะ แต่บางครั้งเราก็คิดไม่ออกใช่ไหมคะ งั้นขายเดียนแนะนำให้ไปถามคนข้างๆค่ะ วิธีที่ 12 ค่ะ เรียนรู้จากคนที่สร้างแรงบันดาลใจ ก็อย่างที่บอกไปว่าในวิธีที่ 8 ใช่ไหมคะ เราหาแรงบันดาลใจ วิธีที่ 2 เราก็คือไปเรียนรู้จากคนที่ เรา เรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วค่ะ เพราะว่าเขาจะมีวิธีการ มีเรื่องราว มีประสบการณ์อะไรต่างๆ ที่เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมา อะไรที่มันทำแล้วถูก อะไรที่มันทำแล้วผิด เรียนรู้จากพวกเขาเหล่านี้ค่ะ แล้วเราจะพัฒนาตนเองได้แบบก้าวกระโดด จะได้ไม่ต้องลองถูกลองผิดค่ะ วิธีที่ 13 หาเพื่อนหรือที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ การที่เรามีเพื่อนที่ไว้ใจได้จริงๆมันก็ดีอะค่ะแต่บางครั้งมันก็หายากใช่ไหมคะ เพื่อนในที่นี้ก็คือเพื่อนที่จริงใจจริงๆนะคะ เพื่อนที่เวลาที่เรามีปัญหาแล้วเขาคอยอยู่เคียงข้าง ไม่ใช่เพื่อนที่เราระบายแล้วซ้ำเติมหรือว่าเอาเราไปนินทาลับหลัง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนที่เขารู้สึกไม่ดี รู้สึกมีปัญหา รู้สึกเศร้า เขาถึงไปคุยกับนักจิตแพทย์ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไว้ใจได้และเขารู้สึกว่าจิตแพทย์คงไม่เอาเขาไปนินทาลับหลังหรือว่าไปทำอะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถหาเพื่อนหรือที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะ และวิธีที่ 14 วิธีสุดท้ายนะคะ วิธี ข้อนี้นี่คือสำคัญจริงๆ หลีกเลี่ยงคนคิดลบ คือบางครั้งมันก็ยากเหมือนกันนะคะ การที่เราจะหาสิ่งแวดล้อมหรือว่าจะพยายามที่จะหลีกเลี่ยงคนที่คิดลบ เพราะว่าคนเรามันก็บางอารมณ์ใช่ไหมคะ มันก็มีความรู้สึกแย่ๆ มีความคิดที่เป็นเนกาทีฟ ความคิดลบ รู้สึกโกรธ รู้สึกหิว รู้สึกโมโหหงุดหงิด คนที่มีอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ก็คือพฤติกรรมหรือว่า attitude หรือว่า อะไรก็ตามมูดหรืออารมณ์ คือทุกอย่างเขาจะอารมณ์เสียไปหมด แล้วมันจะพานทำให้เราอารมณ์เสียไปด้วยค่ะ และนี่ก็คือ 14 วิธีพัฒนาตนเองเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ให้ได้ดังใจที่ต้องการค่ะ ถ้าว่าใครฟังไม่ทันก็สามารถ ฟังซ้ำ ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าขายเดียเองก็พยายามที่จะพูดให้พวกคุณผู้ฟังได้เข้าใจแต่บางครั้งขายเดียเองฟังเองก็งงเองเหมือนกันต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ คือมือใหม่จริงๆค่ะ ขายเดียจะพยายามทำพอดแคสต์ออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่ขายเดียจะพัฒนาทักษะของตัวเองได้ค่ะ ถ้าว่าคุณผู้ฟังชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ขายเดียด้วยนะคะ แล้วยังไงกลับมาพบกันใหม่ episode หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ